ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำทีมตีบอสกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายตีบอสหรือว่าเป็นสายขี้เกียจหาทีมตีบอสแล้วอยากจะได้ของรางวัลดีๆนะครับ ติด top ติดอะไรแบบนี้นะ ก็สำหรับรอบนี้นะครับเป็นโกเลมสีเขียวนะครับ skill ก็จะประมาณนี้เลย สามารถกดดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่รอบนี้ผมตีไป 25M แล้วนะ คือลองทีมไปไม่กี่ทีมนะ ก็สามารถตี 25M แล้วก็หน้าตาทีมที่ผมใช้เนี่ย จะเป็นทีมนี้เลยนะครับ คือเรียกได้ว่าทีมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ตัวแบบว่าไม่ได้แบบยากเท่าไหร่นะครับ หลายๆ คนน่าจะมีตัวแบบนี้กันนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการตีบอสนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังคิดที่จะเติมเกม ผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย 100%เลยนะครับ เพราะทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย มีบริการเติมเกมมากมาย สามารถทักไปได้ที่เพจ Elasticshop หรือว่า Line @elasticshop ได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก่อนที่จะไปเริ่มตีบอสกันเนี่ย เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มดูของตัวละครแล้วก็การ์ดอะไรต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้แนะนำแล้วทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะตีได้แบบไม่เท่าที่ผมตีนะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขที่ผมมีก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนของแอสตาเนี่ยผมก็ มีค่า crit rate อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะ แล้วส่วนการ์ดเนี่ยก็ใส่เป็นโปรกอไลออนเพราะว่า มันได้ค่าความเสียหายเวลาเลือดเต็มเนี่ยตรงนี้นะ 14%นะครับ จริงๆมันไปใส่ใบอื่นก็ได้นะทุกคนไปใส่ใบอื่นก็ได้ ที่แบบว่าเพิ่ม damage อะไรประมาณนี้นะ คือผมก็ใส่ใบนี้ไปแทน เพราะว่าไม่มีนะครับ ต่อมาก็เป็น ฟินลันนะครับ ฟินลันก็ปกติครับใส่ การ์ดอะไรแบบนี้ไปปกตินะ อย่างชาร์ลอตด้วยเช่นกันครับชาร์ลอตผมก็มีเป็นการ์ดชาร์ลอตนะครับ ใส่ การ์ดชาร์ลอตไปแบบนี้นะครับ ส่วนมิโมซาก็เหมือนกันนะมิโมซาก็จะใส่การ์ดประจำตัวมิโมซาไปแบบนี้ครับไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนผิดแปลกนะ ส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย เท่าที่ได้สำรวจมานะครับจากคลิปที่แล้ว คือโลตัสเนี่ยเป็นตัวที่สมควรที่จะมีการ์ดของโลตัสเองด้วยนะครับนะการ์ดโลตัสเนี่ยเป็นการ์ดที่ดีมากๆ แนะนำว่าใครมีโลตัสควรจะต้องมีการ์ดโลตัสด้วยเพื่อที่จะตีบอสนะครับ เพราะแบบมีผลของการแบบยืดเวลา buff อะไรที่มันควรจะต้องมีการ์ดโลตัสอะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโลตัสก็ใส่การ์ดประมาณนี้ไปเลยนะครับแล้วก็มาดูที่ลาเดส ลาเดสก็จะใส่การ์ดลาเดสเหมือนกันนะ ส่วนลาเดสเนี่ยคือผมก็ยังเพิ่งจะปั้นมานะครับ ยังไม่ได้ทำของอะไรก็ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโนเอลนะครับโนเอลเนี่ยต้องบอกว่าโนเอลผมเนี่ยของไม่ได้เยอะนะครับ ของน้อยนะ ก็จะใส่เป็นเนี่ยมี crit rate แค่ 44%นะครับ แล้วก็ M Attack เนี่ย36,000เองนะครับ ส่วนอาการผมใส่เป็นอันนี้เลยนะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำ damage หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะใส่เป็นพวกนี่ก็ได้นะครับ เวลาแบบสร้าง barrier แล้วก็จะทำ damage นะ หรือว่าจะเป็นการ์ดพลังโจมตีทั้งหมดอันนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ ก็โอเคครับ ต่อมานะครับ ไปดูตัวสุดท้ายเลยก็เป็นแซลลี่นะครับ แซลลี่ก็ใส่การ์ดแซลลี่เช่นกันนะ แบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาทีมที่ผมใช้นะครับ โอเคเราก็จะไปตีกันเลยนะทุกคน สำหรับ turn แรกก็กด เพิ่ม speed ไปแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรนะ คือทีมแรกจะทำ damage ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ damage เยอะจริงจะไปอยู่ทีมที่2นะครับ โอเคตีไปครับ Q2 นะ ตีครับ buff ครับ ulti เลย ตี สำหรับใน phase แรกเนี่ย มันยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจเท่าไหร่ครับ งั้นเราก็ skill วนไปแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มมี phase ที่2ที่แบบมีอะไรให้เล่นนิดนึงก็คือ phase 2เนี่ยจะเป็นใช้ท่าตีธรรมดานะ จะเพิ่มความเสียหาย 200% นะครับ โอเค มันก็จะมี <laughs> ตอน phase นั้นแหละครับ ที่ จะเริ่มแบบว่าได้ใช้ skill กันบ้าง นะเราฮิวนิดนึง ตีไปครับ ครับตีธรรมดาเลยนะ นี่ก็จะเป็น 290,000 แบบนี้ คือมันเพิ่ม damage ตีธรรมดานะ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ตัว damage เรามัน <laughs> ก็ยังตีไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็ buff ไปนะครับ ตีตราต่อไป ก็เลือดลดแบบนี้มิโมนี่ฮิวเลยนะครับ ฮิว ulti ไปเลย ตีธรรมดาอย่างเดียวเนาะ ใน turn นี้นะครับ เราก็จะตีนะulti ไปเลยนะครับ ลด พลังโจมตีของบอสนะครับ ตีไป รอบนี้เราก็ฟิลันก็ ulti ไปเลยนะครับ จะสิ้นสุด turn 5แล้ว โอเคครับ turn 4นี่จริงๆเรียกว่า phase 4ตรงนี้นะไอ phase 3 4-3 ตรงนี้ครับก็เป็น phase ที่สำคัญอีก phase หนึ่งแล้วกัน <laughs> นะเราก็จะตีเน้นตีเยอะๆนะครับจะได้ติดสถานะที่แบบว่าเพิ่มความเสียหายตรงนี้นะครับ ตีเยอะๆ ulti ผมจะยังไม่ใช้นะทุกคน ตีไปนะครับ ตีธรรมดานะ ตีธรรมดาครับ แต่มิโมต้องฮิวละเลือดเพื่อนนี่คือเริ่มปิ่มครับ โอเคครับพอเราเริ่มมาตรงนี้นะ เริ่มมาตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ skill นี้ไปก่อนนะครับ skill 2ไปก่อน โอเคเพื่อทำการลดอะไรตรงนี้เขาไปนะ แล้วก็รอบนี้เราจะ ตีธรรมดาก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเราให้ฟิลันเราแบบ ขึ้นมา buff ใหม่ก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ buff เลยแต่ว่ารอบนี้เราจะใช้ skill ผสานนะครับของ นี่เลยชื่อลายชาลอตอันนี้แหละผสานไปนะครับ ตีธรรมดาก่อนนะครับ อยู่2ไปครับ ฟิลันก็ ulti เลย อยู่2ครับ ulti ครับ skill 2นะ ตีธรรมดาอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ จะหมดรอบแล้ว โอเคได้อันนี้อีกรอบหนึ่ง สำหรับบอสทีมที่1จบไปประมาณนี้เลยนะทีมที่2เนี่ยครับสำคัญเลยเวลาโลตัส skill เนี่ยจะต้อง ติดหมดสภาพลดความเร็ว2 2แบบนี้นะครับลดความเร็วก็ต้อง2นะถ้าเกิดติด1เนี่ย อันนั้นคือ fail เลยนะครับอันนั้นคือ fail เลยนี่มาถึงปุ๊บ เรารีบกด ulti เลยครับ กด ulti เลยแล้วก็ อันนี้ตีธรรมดานะตีธรรมดา ตีธรรมดาครับ แล้วก็มิโมเนี่ยเอ้ยโนเอลนะครับโนเอลก็ตีธรรมดานะ ตีธรรมดาไป โอเคแล้วก็ skill 2นะครับ ทีนี้เราจะทำการ ฉีดเลย ฉีดเลยนะครับ แล้วก็ตีธรรมดา ส่วนโนเอลเนี่ยจะใส่โล่เลยนะครับ ตีธรรมดาครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยจะตี skill 2ครับ โนเอลจะใช้ ulti นะครับ ล้านแปดแบบนี้ ก็ skill 2ไป พอทุบมานี่สวนไป1,900,000นะสวนไป1,900,000เลยนะครับ เราก็จะ ฉีดให้กับน้องอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือตีธรรมดาเลยครับ ตีธรรมดาครับ4 ล้านนะ แล้วก็อันนี้คือกด skill นี้เลยครับ4 ล้านครับ skill 2นะ แล้วก็พอมา phase นี้นะครับก็ skill 2นี่กดใช้ไปได้เลย แบบนี้ ใช้ skill 2นะ เดี๋ยวเราจะกดใช้ skill 2นะครับ เราอยู่ต้องใส่โล่แล้วโลตัสจะตายนะ skill 2ต่อครับ เพิ่มระยะเวลา debuff ไปนะครับ แล้วก็ รอบนี้ก็ยัง skill 2ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสกโล่ขึ้นมาใหม่นะ barrier ขึ้นมาใหม่ skill 2ครับ ทำการฉีด แล้วก็รอบนี้นะครับกดนี่เลยครับ skill barrier อีกรอบหนึ่ง ครับแล้วก็ตีธรรมดาเลย 400,000 ตีครับ ตีธรรมดา skill 2ครับ ตีเลย 600,000นะ แล้วก็ skill 2ครับ skill 2นะ ตีครับ โอ้ยโลตัสเราจะตายอ่ะแต่เราปล่อยโลตัสตายกันเลยก็ได้นะ นี่ครับตีก็จะประมาณนี้เนาะ รอบนี้ก็ได้ไม่แรงเท่ารอบก่อนนะครับ นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนยังไงก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่วิธีการตีบอสที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นวิธีที่ น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถตีบอสได้คะแนนมากกว่า 20M กันได้กันเนาะแล้วยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังคิดที่จะเติมเกมผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัย 100% เลยนะครับเพราะทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายมีบริการเติมเกมมากมายสามารถทักไปได้ที่เพจ Elasticshop หรือว่า Line @elasticshop ได้เลยนะครับ